รถติดทำให้เรามีความรู้สึกบวกอะไรบ้างท่านครับ
ก็ได้หลับ
อ่า ได้หลับท่านครับ
อุบัติเหตุน้อยลงครับ
อุบัติเหตุน้อยลงท่านครับ
เอ่อรถติดใช่ไหมคะทำให้เราฝึกความใจเย็นค่ะ
ฝึกความใจเย็น ทำให้เราได้มีโอกาสฟังเพลงทำให้เราได้อ่านหนังสือทำให้เราได้กินข้าวในรถทำให้เราเจริญ <laughs> เยอะแยะเนี่ยตรงเนี้ย คุณรู้สึกยังไงกับการที่ฝนตกแล้วผู้หญิงเดินถือร่ม เดินถือร่มอยู่ฝนมาสู้สู้ ในความเป็นจริงมันคงเละเทะ มันคงเปียกมันคงฉ่ำแต่มองมุมบวกผู้หญิงถือร่มเดินผ่านทางสายฝนท่านครับ ขอสักหนึ่งความรู้สึก
ใครบอกแท็กซี่
เต็มที่เอาก็ได้นะก็ได้นะท่านครับ
ก็ เป็นคนที่แบบ ระวัง
อ่าเป็นคนที่ระวังก็ค่อยเดินเดินทีละก้าวอ่ะ เป็นคนที่เป็นคนที่ฝึกบวกอาจจะแบบทดสอบร่มอ่าทดสอบประสิทธิภาพร่มอาจจะเดินเดินอาจจะมีเป้าหมายคือหลากหลายวิธีคิดผมก็เลยจะบอกว่าบางครั้งเราเจออะไรที่มันเป็นในเชิงลบแต่เราควรต้อง analysis ไปในทิศทางเชิงบวกมากมันจะทำให้เราคุ้นชินเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไอ้ความรู้สึกตรงนี้มันจะก่อเกิดพฤติกรรม เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็มีเรื่องความโกรธความกลัวความเศร้านอนไม่หลับอิจฉาขี้รำคาญเบื่อวิตกพวกนี้มันเป็นสิ่งเร้าอารมณ์ลบจริงไหมครับ เออปกติจริงๆแล้วในวัยทำงานเนี่ยเราควรนอนวันละกี่ชั่วโมง ใครนอนสิบชั่วโมง แปดชั่วโมงนี่ก็ยังถือว่าเป็นเป็นเด็กมัธยมนะเป็น high school นะ จริงๆแล้ว สี่ถึงห้า ชั่วโมงพอนะฮะแต่ขอให้ deep sleep ขอให้หลับอย่างมีคุณภาพ แต่แต่พวกเราไม่ค่อยหลับแบบมีคุณภาพจริงไหมฮะท่านพี่เพราะวิตกกังวลเรื่องงานบ้าง concentrate เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั่นบ้างเพราะฉะนั้นผมผมเคยไปร่วมร่วมทีม staff นะของ professor เรวัตเนี่ยตอนนั้นทำศิริราชเวชคุณหมอบอกเลยว่าผมก็ฟังอยู่เป็น staff คุณหมอก็บอกเลยว่าจริงๆแล้ว การนอนเนี่ยต้องฝึก ต้องฝึกการนอนหลับ กินอย่างมีคุณภาพนอนอย่างมีคุณภาพนั่งอย่างมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นตรงนี้ การที่จะถามหาคุณภาพต้องถามดูว่าเรา นำ อแรกเข้าไปคืออาหารเข้าร่างกายเนี่ย เข้าอย่างมีคุณภาพมันจะตรวจสอบคุณภาพจากการที่เราปล่อย สิ่งที่เรานำเข้าออกมาผ่านทางสี ผ่านทางกลิ่น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดอะไรบ้างที่เป็นสิ่งเร้าอารมณ์ลบของเรา ในการทำงาน ก็หนีไม่พ้นเรื่องพวกนี้นอนไม่พอ นอนไม่พอก็ทำให้เราทำงานได้อย่างไม่สนุก ทะเลาะกับคนที่บ้านมา ก็ทำให้เรากลับมาเหวี่ยงคนในที่ทำงานกำลังหาที่ลง หรืออะไรก็ตามแต่ พวกนี้เดี๋ยวเราลองมาเราลองมาพูดคุยกันว่าอะไรบ้างที่จะทำให้เรารู้สึกดี ถ้าสมมุติว่าผมมีคำถามว่าถ้าเพื่อนเรา หรือถ้าลูกน้องเราไม่สบาย นอกจากคำว่าหายไวๆนะ เราจะพูดคำว่าอะไรดี ถ้าเพื่อนเราหรือลูกน้องเราไม่สบาย นอกจากคำว่าหายไวๆนะ เราจะพูดคำว่าอะไรดี ขอให้ปลอดภัยอ่ะ หมายเลยคนละหนึ่งคำพูด
อ๋อ ต้องหายไวๆนะ
ต้องหายไวๆนะ ไปบังคับเขาอีกนะครับผมอ่ะ กินยาหรือยัง ดูแลสุขภาพ รักนะจุ๊บจุ๊บ
มีอะไรให้ช่วยไหม
มีอะไรให้ช่วยไหม
เดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวก็หาย
สู้
จริงๆไม่ได้ไปโต๊ะทางด้านหลังนะครับ ขอไปทางด้านหลังบ้าง ขอไปทางด้านหลังบ้าง ถ้าสมมุติว่า เพื่อนเราหรือลูกน้องเราไม่สบายได้สัมผัสการได้ไปในที่ใหม่ๆ มันทำให้เราได้ประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีการแบ่งกลุ่ม เดี๋ยวเราจะมีการแบ่งกลุ่มกันเพื่อให้เกิดมิติที่หลากหลาย เมื่อกี้เนี่ยคำถามเมื่อกี้การได้ฟังคำตอบที่มันไม่ได้เป็นไปในใจเราคิดเนี่ย เออมันก็ทำผม ผมได้ยินอยู่หนึ่งเรื่องนะครับ ละครหรือภาพยนตร์ที่ทำให้เราฮึกเหิม ผมได้ยินเรื่องบ้านทรายทอง แต่ไม่รู้ว่าท่านไหน แล้วก็มีเออคือบางครั้งเนี่ยอินไงรู้เลยว่าเขาอยากจะเป็นใคร ในในเรื่องนั้นอ่ะพอดูเรื่องนี้แล้วฮึกเหิม หรือเก็บกดก็ไม่รู้นะฮะก็ก็มีอยู่สองระยะหรือหรือมีมิติอะไรอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้การการที่เราเดี๋ยวเราจะไปอยู่ในกลุ่มเนี่ย เวลาที่เกมมันจะพาไปมันจะต้อง ideate กันเนี่ย ผมอยากให้มีกระบวนการ how might be เป็นไปได้ไหม แล้วเวลาใครที่แชร์ไอเดียมาเนี่ยอย่าไปฆ่าไอเดียกันครับ คนไทยชอบฆ่าไอเดียกัน คิดอะไรมา อุ้ย อย่ามารู้ดี อุ้ย เป็นไปได้ไหม มันจะเป็นอย่างนี้ และใช้กระบวนการ yes and ใช่ครับ เห็นด้วย และ yes ใช่ และเห็นด้วยครับ เดี๋ยวจนมันมันได้แนวทางออกมา เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งสิ่งที่ให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปเนี่ย อันนี้คือสารตั้งต้นความสุข นักบริหารสำคัญที่สุดก็คือ ในการบริหารไม่มีสูตรสำเร็จใช่ไหมฮะเราบริหารตามสถานการณ์ แต่สิ่งสำคัญที่สุดท่านต้องเป็นนักบริหารความสุข คนที่เป็นผู้นำเนี่ยที่ที่เรียนในหลักสูตรที่แล้วเนี่ย พอคุณรู้ในเรื่องของ ดี ไอ เอส ซี แล้ว พอคุณเข้าใจคน รู้ใจคนเข้าใจงาน หน้าที่ของคุณคือคุณต้องบริหารความสุขของคน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุด concept แรกของสารตั้งต้นเนี่ยลำดับความสำคัญของความสุขเนี่ยหนึ่งคือสุขภาพกาย และใจที่แข็งแรง ตอนนี้ กายกับใจที่แข็งแรง ใครที่ตอนนี้ยังไม่ได้ออกกำลังกาย ยังไม่ได้ดูแลตัวเอง คำถามคือเมื่อไหร่ เมื่อไหร่อาจารย์จะไปสักที <laughs> ใครที่ยังไม่ได้จิตใจจิตใจตอนนี้มันไม่ฟูอ่ะ จิตใจมันรู้สึกว่ามันหดหู่ อะไรที่จะทำให้จิตใจเรา เรารู้สึกไม่ดี เพราะว่าเราผ่านโควิดสองปีนะท่านพี่นะทำให้เราไม่ได้ท่องต่างแดนไม่ได้แต่ผมไม่ได้ไปต่างประเทศเลยมันรู้สึกว่ามันเราไม่มี inspire แต่พอเปิดแล้วพอไปแล้วกลับมาเป็นไงครับ ไปก็ไปกังวลอีกกลับมาก็ยังกังวลอีกไอ้ความรู้สึกตรงนั้นมันก็ยังกลับมามาหลอกมาหลอนเราอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย สุขภาพกายกับสุขภาพใจที่แข็งแรงแต่ละคนไม่เหมือนกัน ครับผมตัวที่สองคือในเรื่องความรักความผูกพัน ต้องถามตัวเองว่าตอนนี้ใครกำลังมีความรักบ้างครับ ยกมือหน่อยครับ อ่า ขอบคุณครับขอบคุณที่ทำให้โลกนี้ มันดู สีชมพูนะฮะ ตอนนี้ใครที่มีความผูกพันบ้างผูกพันต่อครอบครัวผูกพันต่อองค์กรผูกพันต่อเพื่อนอันนี้อันนี้ก็อันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญใครที่ไม่มีความรักใครที่ไม่มีความผูกพันเนี่ยมันจะอยู่แบบไร้ชีวิตชีวาจริงไหมครับ ถามรักไหมครับท่านนี้ ท่านนี้รักไหมครับ นี่ ไอ้ทำไมไม่เท่า ท่านประธานท่านประธานบอกเครียดเลยท่านประธานเครียดเลยมีรักมากมีรักก็กล่าวท่านั้นอันนี้คือความรักความผูกมันตรวจสอบความผูกพันมันตรวจสอบความรัก ความรักไม่ได้มาจากการบังคับ ความผูกพันไม่ได้มาจากการยัดเยียดครับแต่มันต้องใช้ระยะเวลาและระยะเวลาของความรักความผูกพันเราไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นสุดปลายสุดของพีระมิดก็คือในเรื่องของความสำเร็จความสำเร็จไม่ใช่แค่ในเรื่องของ benefit ครับแต่มันคือ career มันคือความหน้าที่การงานความก้าวหน้าจริงไหมครับ เราจะเห็นใน gap career ของเราเลยความสำเร็จจะค่อยๆขยับขึ้นมาหรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของรายได้ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตามแต่แต่สิ่งสำคัญที่สุดตรงนี้อันนี้คือพีระมิดก็คือเริ่มจากกายใจที่แข็งแรงเริ่มจากความรักความผูกพันแล้วก็ความสำเร็จเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็จะขออนุญาตผมทำเป็นซีรีส์ เอ บี ซี ถ้าท่านลองดูในเอกสารเนี่ยตรงนี้ผมได้ concept มาจากหนังสือเล่มหนึ่งผมก็ไปอ่านแล้วผมก็มานั่ง generate แล้วผมก็เอาไปใช้ใน Open House ของของบ้านสมเด็จ